สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมที่จะสนุกสนานครื้นเครงอลเวงไปกับนิยายรักเรื่อง เจ้าสาวคืนแค้นกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 33 ค่ะ ในชื่อตอนที่ว่า ที่ที่มีเราแค่สองคน part 1เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ แค้นที่ 33 ที่ที่มีเราแค่สองคน part 1ที่นี่คือที่ไหนคะ หลังจากที่ปันดาวิเผลอหลับไปในรถด้วยความอ่อนเพลีย เพราะวันนี้มีเรื่องมากมายให้ต้องจัดการ ทั้งเรื่องภูมิหลังของสิทาน อีกทั้งเรื่องของอดีตคนรักของสิทานอย่างอาร์มที่มีสภาพไม่ต่างจากคุณนครินทร์พ่อของคนรักของเธอ และเมื่อรถมาจอดยังหน้าบ้านหลังหนึ่งที่มีฉากหลังเป็นท้องทะเลสีเข้ม พร้อมกับเสียงคลื่นกระทบฝั่งที่ฟังแล้วสบายหู ก็ทำให้เธอแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่ตนได้มายังสถานที่ที่แปลกตาแห่งนี้ ที่นี่เป็นที่ที่พี่เคยแอบซื้อเอาไว้ จริงๆพี่อยากให้ที่นี่เป็นเรือนหอของเราสองคนนะ แต่พี่ดันเอามาพักใจซะก่อน แต่พี่พัดก็มากับปันนะคะ ปฏิพัฒน์ที่จอดรถเรียบร้อยในที่จอดรถหน้าบ้าน ก็หันมากล่าวตอบคนรักของเขาพร้อมกับรอยยิ้มบางพลางทำท่าทางเขินอายในแผนการที่เขาอยากจะเซอร์ไพรส์หญิงสาว แต่มันกลับต้องพังลงเพราะเรื่องที่เขาไม่สบายใจไปซะก่อน หากแต่หญิงสาวกลับไม่ได้ถือสา อีกทั้งยังปลอบใจคนรักของตนเอง ด้วยการบอกว่าอย่างไรแล้วก็ยังมีเธออยู่ด้วย จากนั้นหญิงสาวก็ใช้ศีรษะของตนซุกซบไปยังต้นแขนแข็งแกร่งของคนรักของเธอ เพื่อเป็นการออดอ้อน จนชายหนุ่มเองก็อดไม่ได้ที่จะใช้ริมฝีปากจูบซับไปยังขมับขาวของคนรักอย่างเอ็นดู พี่พัดจำได้ไหมคะ ก่อนแต่งงานประมาณ3 วัน เราสองคนมาใช้เวลากันที่ทะเลแบบนี้ แม้นั่นจะเป็นเพราะพี่มาประชุมก็ตาม ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังช่วยกันจัดข้าวของในบ้านให้เข้าที่เข้าทาง ปันดาวิก็นึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่เธอเคยตามคนรักไปประชุมยังโรงแรมที่ทะเลทางใต้ เธอจำได้ดีว่า ตอนนั้นเธอเองมีความสุขที่สุดในชีวิต ตั้งแต่ที่ได้คบกับปฏิพัฒน์มา เหมือนกับว่าเธอในตอนนั้นได้คนรักคนเดิมกลับมา หากแต่ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิม หลังจากที่เธอและเขากลับมายังบ้านของตนเองอีกครั้ง หญิงสาวกล่าวถามคนรักของเธอ ในขณะที่เธอกำลังกวาดพื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่น เนื่องจากบ้านหลังนี้ถูกปิดมานาน และตัวเจ้าของบ้านเองก็ไม่ได้โทรเรียกให้แม่บ้านที่คอยดูแลบ้านมาทำความสะอาด ชายหนุ่มกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มบาง จากนั้นก็เล่าถึงมุมของตนเองเพียงสั้นๆพลางนึกไปถึงเรื่องราวในวันนั้น วันที่เขาได้ปล่อยวางเรื่องของทุกคนลง และเหลือเพียงแค่เขาและคนรัก ทุกอย่างในวันนั้น ปฏิพัทธ์ก็แสดงออกมาจากใจ โดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครหน้าไหนจะมาทำร้ายเขาหรือคนรักหรือไม่ แต่เวลาแห่งความสุขช่างแสนสั้นเสียเหลือเกิน เขายังนึกเสียดายอยู่ทุกวี่วัน อยากจะกักขังอีกคนไว้แต่ที่โรงแรม ไม่อยากที่จะกลับมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงที่เลวร้ายนี้เลยแม้แต่น้อย จำได้สิ ตอนนั้นเป็นตอนที่พี่มีความสุขมากเลยนะ เหมือนได้เป็นตัวเองอีกครั้ง หากแต่เมื่อคำตอบที่แสนจริงจังของปฏิพัทธ์กลับทำให้หญิงสาว อยากที่จะหยอกเอินอีกคนด้วยการล้อเลียนเพียงสั้นๆด้วยใบหน้าแสนทะเล้น ตอนนี้พี่พัดก็เป็นพี่พัดนะคะ ปฏิพัทธ์เมื่อรู้สึกตัวว่าเขากำลังโดนคนรักหยอกล้ออยู่ ด้วยความที่อยากจะเอาคืน เขาจึงทิ้งผ้าคีริ้วที่กำลังถูเครื่องเรือน และวิ่งไปสวมกอดทางด้านหลังของคนรัก ที่กำลังให้ความสนใจอยู่กับการกวาดพื้น จากนั้นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ก็อุ้มคนรักของเขาขึ้นพาดบ่า พร้อมกับเสียงกรี๊ดกราดที่ดูมีความสุขที่สุดเท่าที่พวกเขาได้สัมผัสมา ปฏิพัทธ์พาตัวคนรักมายังระเบียงบ้านที่ติดกับชายหาด พร้อมกับปล่อยตัวหญิงสาวให้ยืนด้วยตนเอง โดยที่แขนแกร่งยังคงโอบเอวบางจากทางด้านหลังเอาไว้อย่างแน่นหนา ที่หมายถึงตอนนั้น ตอนที่ห้ามตัวเองไม่ให้เข้าไปกอดปัน เวลาที่ปันร้องไห้ หรือห้ามตัวเองแสดงความรักกับปัน เพราะกลัวว่าปันจะโดนทำร้าย เมื่อหญิงสาวได้ฟังคำตอบของปฏิพัทธ์เธอก็ใช้ศีรษะของตนเอง ซุกซบไปยังอกแกร่ง พร้อมกับหยอกเอินคนรักด้วยความเอ็นดูอีกครั้ง แล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วเหรอคะ ปฏิพัทธ์หัวเราะในลำคอทันที เมื่อได้ยินคำหยอกเอินของหญิงสาว จากนั้นเขาจึงใช้ริมฝีปาก กดจูบไปยังกลุ่มผมของปันดาวิที่ยืนซ้อนตนอยู่ทางด้านหน้า พร้อมกับกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ ไม่กลัวแล้ว ใครกล้าทำปันพี่จะหักมือมัน ดุจริงๆ แฟนใครนะ หญิงสาวหัวเราะชอบใจกับอีกมุมหนึ่งของคนรักที่ดูน่ารักอยู่พอควร จากนั้นจึงกล่าวชื่นชม แกมประชดประชันออกไปด้วยรอยยิ้มสดใส วันนี้เป็นวันที่หนักพอควรเลยสำหรับพี่ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังนอนกอดกันอยู่บนเตียงอาบแดด ตรงบริเวณระเบียงด้านนอกสำหรับชมวิวในยามค่ำคืน ปฏิพัทธ์ที่กำลังเหม่อมองออกไปยังพื้นทะเลกว้างสีดำ ก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าอยู่ไม่น้อย หญิงสาวที่กำลังซุกซบอยู่บนอกแกร่ง สัมผัสได้ถึงความเหนื่อยล้าของคนรักจากน้ำเสียง เธอจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองใบหน้าอันหล่อเหลาที่ยังคงมีร่องรอยของความโศกเศร้าเจือปนอยู่ จากนั้นปันดาวิจึงกล่าวถามถึงเรื่องที่ทำให้คนรักของเธอไม่สบายใจ ระบายออกมาได้นะคะ ปันพร้อมรับฟัง ชายหนุ่มกระชับร่างคนรักของตนเองด้วยแขนอันสั่นเทาพลางนึกไปถึงเรื่องราวที่ตนได้เจอมา พร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมด รวมไปถึงความคิดของตนเองให้หญิงสาวในอ้อมกอดฟัง วันนี้พี่ไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้มา แม้พี่จะรู้อยู่แล้วว่าพ่อของพี่เป็นคนเจ้าชู้มากรัก หากแต่พี่เองก็ไม่เคยคาดคิดว่าพ่อจะหน้ามืด หลงเอาคนใช้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาเป็นเมีย แถมยังปล่อยปละละเลยลูกสาวของเขาจนเจ้าตัวคิดแค้นทำลายพวกเราแบบนี้ หญิงสาวได้ฟังในสิ่งที่คนรักของตนเองกล่าว เธอก็รู้สึกห่วงใยอีกคนอย่างจับใจ และต้องการปลอบโยนอีกฝ่ายให้หายเศร้า ปันดาวิค่อยๆละจากอกแกร่งของคนรัก พร้อมกับค่อยๆผละตัวเองออกจากอ้อมกอด เพื่อสื่อสารในสิ่งที่ตนคิดด้วยแววตา จากนั้นริมฝีปากของเธอก็กล่าวเรียกชายหนุ่มที่ตอนนี้ความเศร้าและความสับสน ค่อยๆกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆ หากแต่เธอกลับเห็นแววตาที่เคยแสดงความอ่อนโยนของปฏิพัทธ์ค่อยๆมีน้ำตาคลอหน่อยออกมา พร้อมกับเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากเมื่อครู่ พี่พัฒน์ตลอดมาพี่ได้แต่โทษตัวเองที่อาจเป็นต้นเหตุให้พ่อต้องนอนติดเตียง โทษตัวเองทุกครั้งที่พี่ลันอาละวาด และโทษตัวเองในเรื่องที่สิทธานทำกับพ่อและพี่ลัน หากแต่วันนี้ความจริงทุกอย่างกลับปรากฏออกมาว่า เพราะพ่อของพี่ต่างหากที่ทำให้สิทธานต้องคิดร้ายทำลายพวกเรา วันนี้พี่รู้สึกหนักอึ้งไปหมด ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ปันดาวิเริ่มโผล่เข้ากอดคนรักของเธอ หลังจากที่ปฏิพัฒน์เล่าเรื่องทุกอย่างด้วยน้ำตาที่นองหน้า ตลอดมาเธอไม่เคยเห็นคนรักที่แสนเย็นชาคนนี้ร้องไห้ หรือรู้สึกโทษตัวเองมากเท่านี้มาก่อน หากแต่เรื่องราวที่เธอได้ฟังมาทั้งหมด มันก็ทำให้เธอเข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมท่าทีที่เคยมั่นใจของคนรักของเธอถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ความเจ็บปวดที่ปฏิพัฒน์พยายามแบกมันไว้มาตลอด วันนี้กลับถูกปลดล็อกเพียงเพราะความมากรักของผู้ใหญ่ ที่ผ่านมาเขาพยายามกล่าวโทษตัวเองเสมอว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ปันดาวิกระชับอ้อมกอดของเธอเอาไว้แน่น พร้อมกับกล่าวปลอบโยนชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ที่กำลังร้องไห้เสียใจเหมือนเด็กน้อย หากแต่ความเสียใจที่อีกคนกำลังเผยออกมา กลับทำให้รู้สึกโล่งใจที่เขาเริ่มไว้ใจและบอกเล่าทุกอย่างให้เธอได้ฟัง ไม่เป็นไรนะคะ คนดีของปัน ปันอยู่ตรงนี้แล้ว หลังจากที่หญิงสาวกล่าวปลอบใจคนรัก เธอก็ค่อยๆผลักตัวเองออกจากอ้อมกอดนั้น พร้อมกับสายตาที่มองจ้องไปยังชายหนุ่มที่ตอนนี้ เขาก็จ้องตาเธออย่างไม่ลดละเช่นกัน สองสายตาประสานกันอย่างลึกซึ้ง และเหมือนมีนัยยะบางอย่าง ที่บ่งบอกถึงความในใจของกันและกัน จากนั้นริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไปประกบริมฝีปากสีกุหลาบอย่างนุ่มนวลและทนุถนอม ลิ้นร้อนค่อยๆสอดลับเข้าไปยังโพรงปากเล็กด้วยความเนิบช้าเหมือนหวาดกลัวว่าด้านในนั้นจะบุบสลายหากเขาเร่งเร้าตามแรงอารมณ์มากจนเกินไปสองมือหนาค่อยๆลูบไล้ร่างกายอันนวลเนียนอย่างแสนรักพร้อมกับปลดเปลื้องอาภรณ์ที่คลุมกายของเธอออกอย่างเชื่องช้าอากาศในช่วงกลางคืนพร้อมกับความสว่างของแสงจันทร์ก็ทำให้ทั้งสองร่างที่เปลือยเปล่ามองเห็นทุกอากัปกิริยาของกันและกันได้เป็นอย่างดี สายตาที่ทั้งสองมองจ้องกันไปมาเต็มไปด้วยความรักและความหลงไหล หากแต่การแสดงบทรักใต้แสงจันทร์ในครั้งนี้กลับมีแต่ความอ่อนโยนและความลึกซึ้ง ที่ตัวของชายหนุ่มต้องการที่จะทนุถนอมคนรักของเขาให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปอีกขั้นของปฏิพัทธ์และปันดาวิไม่ได้รีบร้อนและเร่งเร้าแต่อย่างใด คนทั้งสองยังคงให้เวลากับบทรักในครั้งนี้อย่างละเมียดละไมเหมือนกลัวว่าคนใดคนหนึ่งจะหายไป หากพวกเขาใช้ความเร่าร้อนในการดำเนินจังหวะรักของตนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขและกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ